ตอนนี้นะคะกำลังจะติดดอกไม้นะคะ ให้น้องวองก้านะคะ
เอ้ย
แต่ว่ามันไม่ยอมมัน
มันไม่ชอบมันหรอก
ดิ้นดิ้น มันรำคาญ เมื่อกี้เราก็ติดไปแล้วสองรอบ เป็นผู้ชายค่ะ เป็นผู้ชายแต่ว่าใส่ดอกไม้ค่ะ
หนึ่ง
เป็นผู้ชายใส่ดอกไม้ครับ ผู้ชายอะไรเอ่ยนะ
อืม
วองก้าอ้วนนะเอ้ย ใส่ดอกไม้ด้วยหาแม่เร็วหาแม่เร็ว
เปรี้ยว
อีเอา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 ไปไหนล่ะลูกไปไหนล่ะอ๋อมาขอมาขอเอ้ย
เอ้ยน่ารักปะล่ะ
มาขอ มาขอขนมอ่ะ มาขอขนม
สักพักก็หลุดหลุดแล้วล่ะ
ขอขนมเหรอ เอาผักบุ้งไหม เอาหนมไหมนี่หนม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 อะไรนะ หนมไหนนะอยู่ไหนนะนะอยากกิน เฮ้ยไม่ไม่หลุดเลยอ่ะ <laughs> อ้าวหลุดแล้ว อยากกินให้ให้รางวัลหน่อยให้รางวัล ให้รางวัลน้องวองก้าไปหนึ่งอันน่ะ หาคุณแม่ที่สองไปหาคุณแม่ที่สอง หมดแล้ว หมดแล้วครับ คราวนี้ก็จะอ่านหนังสือแล้วนะคะบ๊ายบายหน่อยเร็วบ๊ายบาย
ไปเร็วสองขาเร็ว
สองขาเร็วสองขาเร็ว
สองขาเร็ว
อ้อนหน่อยอ้อนหน่อย
สองขาหน่อย สองขาหน่อยเร็ว จ้าสองขาแล้ว
อืม ขอขนมอีกละสิเฮ้ยขอขนมอีกเหรอ ขอขนมเหรอครับ เนี่ยหาพี่มิ้นเร็วหาพี่มิ้น
เร็ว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 
หาพี่มิ้นเร็ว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  อ่าหาพี่มิ้น
อืม อืม
เอ๊ะหาพี่ อยากกินขนมเหรอ บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายแล้วบ๊ายบาย
ไม่ได้
บ๊ายบายบ๊ายบายครับวองก้าบ๊ายบายหน่อยครับ บ๊ายบายครับแหม